นี่พระเขาจะนั่งสูงขึ้นมานิดนึงนะ
อืม
ตักกินข้าวกินข้าวเหรอ บ่ายแล้ว ครับกินก็ใส่ถุงไว้ในตู้อยู่
พี่ดิดกลับพระ หนึ่งขึ้นมา สอง สาม อันนี้กราบพระพุทธรูปนี้กราบพระสงฆ์
โยมมาจากไหนกันเนี่ย
ผมมาจากกรุงเทพครับอ่า
อ้าว
อ๋อ
แล้วกราบ
เอามาจากไหนวะบอก
อ๋อ
บ้านล่อง
อ๋อ อ๋อ
นี้มาหาแฟนที่บ้านเขาบอกว่าข้างบนมีพระธาตุด้วยก็เลยคิดว่า
โทนะ อ๋อ พระธาตุอยู่ข้างบนเดี๋ยวขึ้นไปไปดูกันเลย
ครับผม วันนี้ได้มีโอกาสมาถวายสังฆทานครับผม
อ่ะจับก่อน ห้าหัว อ่ะอธิษฐานเอานะรับพรนะ
ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโคมาจันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังเชยสิทธิธานังลาภังสุทธิภคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยัสสวาสตวัสสาจะ อายุจันทีวสิทธิภวันตุเตสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต อนุโมทนาสาธุนะให้สุขกายสุขใจนะ
นี่สงบดีนะ
อยู่กี่รูปครับ
ที่นี่อยู่สามรูป
โอ้ เพราะ
ตู้จำปอได้ก็เจ้านี่
อ๋อจำ
ปอปิง
หน้าออก
อ๋อปิดปิดหน้าแล้วจำไม่ได้อ๋อปิดแมสแล้วจำไม่ได้
ปิดแมส
แล้วไม่รับเกินนี้สามรูป
<laughs>
ไม่ใช่ไม่รับมันไม่มีพระจะอยู่แบบนี้ไง เพราะที่วัดนี่มันไม่มีอะไรมันไม่มีกิจนิมนต์ไม่มีอะไรทั้งนั้นเนี่ยก็อยู่แบบนี้ไง
อืม ครับ
วัดป่า
มันมันไม่ใช่นะเราอยู่แบบ อีกแบบหนึ่งไม่ได้ไม่ได้อยู่มีกิจนิมนต์แล้วก็อยู่บิณฑบาตมาบิณฑบาตกันไปอย่างเงี้ยคนที่มาจะมาปฏิบัติแบบนี้มันไม่ค่อยมีไง
แล้วหลวงพี่อยู่กี่ปีแล้วครับ
มาอยู่มาอยู่เนี่ยปีสามหนึ่ง
โอ้พระอาจารย์อยู่ตั้งแต่ปีสามหนึ่ง
สามหนึ่งต่างกันนี่เป็นป่ามาก่อน
แล้วก่อนนี้อาจารย์อยู่ไหนอ่ะ
ก่อนมาอยู่อยุธยา
อืมแล้วแล้วแล้วใครเชิญมาเนี่ยครับทำไมรู้อ่ะ
เกิดอยุธยา อ๋อเข้ามาตั้ง
หรือว่าเป็นคนเหนืออยู่แล้ว
ไม่ใช่คนเหนือคนอยุธยาเลย
เอ้าเหรอครับ
ก็ตั้งใจมาอยู่ทางเหนือก็ขึ้นมาก็ก็มีเหตุมีอะไรก็มาอยู่
โอ้เลยยาวเลยครับ
มามา ก็เลยยาว
เราเกิดได้กี่ขวบเองนะ
ไอ้นี่ยังไม่ตายเลย
นี่นี่เป็นเด็กเลยอันนี้เป็นเด็กเลยเหมือนบินตู้บิณฑบาตถึงบ้านแล้วตู้ใส่บาตรตู้ใส่บาตรเลยเป็นเล็กๆอยู่
<laughs>
เออแต่เล็กเลยเนาะ
เออ
เกิดได้ห้าปีอยู่อ่ะ ตุมา
อืม
ก็มาอยู่ก็มันมีเหตุหลายอย่าง
โอ้อย่างนี้อาจารย์กี่พรรษาเนี่ย
ก็ไม่จำไม่ได้เหมือนกัน
สี่สิบ
บทปีสองแปด
โห
อืม ผมว่าสามแปดแล้วนะ
ไม่จำไม่ได้นับ <laughs> ไม่ได้จำ
โอ้แล้วแล้วก็ยาวอยู่นี่ยาวเลย
ก็อยู่ที่ยาวเลย
เอาแล้วตอนนั้นเราก็ยังเป็นพระน้อยอยู่ไหมครับปีสามหนึ่ง
ก็ก็ใช่มาอยู่นี่
ตอนนั้นก็จะมีรุ่นพี่เขาอยู่นี่
ไม่มีเพราะที่เป็นวัดร้างไง มัน
อาจารย์ก็ล้างปุ๊บอาจารย์ก็มาอยู่เลย
ก็มัน ก็มาสร้างก่อนมันรู้ล้างมากตรงนี้มันเป็นป่าทากเต็มหมดเนี่ยถนนสะพานเนี่ยมาจะมาทำ
โอ้ย
จริงแต่ก่อนนี่เป็น
สะพานเนี่ย
อย่างนี้สิ่งปลูกสร้างก็ไม่มี
รถบัส
โครงสร้างไม่มีก็มาเนี่ยไอ้หลังเนี่ยใช้เกวียนลากหินขึ้นมาเนี่ย
แล้วตอนตอนนี้เป็นวัดเหรอ
อันนี้กำลังทำเป็นวัดอยู่
ตอนตอนนี้สำนักสงฆ์
พระสงฆ์แต่ว่า
อ๋อตอนตอนนี้ขึ้นมาสำนักสงฆ์ใช่ไหมครับ
พระสงฆ์แต่ว่าเขาทำเป็นวัดแล้วเขาทางทางผู้ใหญ่เขาทำไง
อ๋อใช่วัดพระธาตุดอยตุงแล้วนี่แต่ก่อนมัน
อันนี้เขาทำแล้วแต่ว่ารังวัดเรียบร้อยแล้วรอตกมาอย่างเดียว
แล้วมันต้องมีเอกสารใช่ไหมครับ
มีเอกสารเออรอเอกสารตกมาอย่างเดียว
แล้วอย่างนี้ตรงนี้มันที่ดินใครอ่ะ
มันเป็นที่ดินวัดร้างไง
อ๋อมันจะขึ้นว่าที่ดิน
แต่ก็เป็นวัด
เป็นวัดร้างไง
เป็นวัดร้าง
ที่จริงมีพระธาตุข้างบนมีหลักฐานเก่าๆไงที่จริงเขามีจารึกไว้แล้วว่าหลวงก่อนเป็นวัดร้างเขากำลึกไว้สมัยก่อนไง
อืม ครับ
ตอนนี้ก็ไม่มีใครบูรณะมันก็ร้างมาเป็นป่าเป็นเขาไง
อืมเพราะว่าอาจารย์นี่ธุดงค์มาจาก
มาทางมาทางทางภาคกลางแหละแล้วก็ขึ้นมาเนี่ยมันมีเหตุอะไรให้เห็นหลายอย่างอะที่จริงไม่ได้คิดจะอยู่งี้หรอกอาตมาว่าจะไปเรื่อยๆไม่ตั้งใจจะมาอยู่หรอกไม่คิดจะสร้างด้วย
ครับ ครับ
ก็จะไปเลยนี่มันมีเหตุว่า พอมาอยู่ปุ๊บเขาขับไล่ไง ทางฝ่ายพระหาว่าเป็นคนนิดมั่งเป็นอะไรมั่งสารพัดก็เลยอยู่ให้ดูไง
อืม อืมอืมอืม
เราถึงไม่เรียอะไรไม่อะไรอยู่แบบนี้ไงให้เขาดูว่าเราเป็นพระ
ครับ
เราไม่ได้มาเอาอะไรไง
อืม
เพราะเราจะมาเอาอะไรจะเราเราทำราชการเราเราอุตส่าห์ลาออกมาเพื่อจะมาบวชแล้วจะมาเอาอะไร
เป็นตำรวจ
อ๋อเหรอ
เราเคยรบเคยอะไรมาหาเป็นคอมมิวนิสต์มั่งอะไรมั่งรบคอมมิวนิสต์มาก่อนนะ
ครับเขาไม่เข้าใจเนาะ
เมื่อก่อนใช่ไหม มันธรรมดาว่ามันสมัยก่อนเหมือนสมัยนี้สมัยก่อนทางเหนือเราเนี่ยพระภาคกลางจะขึ้นมาอยู่ยากมาก
ครับ
พระปฏิบัติจะขึ้นยากมาก
เขาเขาไม่เข้าใจ
ฝ่ายฝ่ายพระสงฆ์นะฝ่ายโยมไม่มีปัญหาหรอก
อืม
เพราะว่าเหมือนกับพระสงฆ์ทางเนี้ยเมื่อก่อนเขาเขาจะมีอะไรอีกแบบหนึ่ง
อืม
เขากลัวเรามารับรู้อะไรบางอย่างเข้าไง
อืม
เรากลัวจะไปแยกศรัทธาด้วยอะไรไงความหมายแบบนั้นทางโลกอะนะ
อื เพราะเขาจะนุ่งคนละแบบกับภาคกลาง
พระ มันไม่ไม่ใช่เกี่ยวนุ่งมันวิถีไง
วิถีเขาก็ไม่เหมือนกัน
วิถีเขาไม่เหมือนกันวิถีเขาอะเขามีอะไรเขาจะเรียกเอาหมดไงถามนี่ก็ดูก็ได้ มันก็จะมีหลังคาเท่าไรเท่าไรมีหมดใช่ไหม
อืม
ทุกอย่าง
สลากพัดการเงินก็นั่นนู่นนี่
แต่ก็พัดรายการเงินเขานั่นหมด เรียอะไรหมดของเราไม่มีเรียอะไรใครที่นี่
กฐินอะไรเนี่ยเออ
แต่ทีนี้ว่าเราก็ไม่ได้เกี่ยวหรอกมันเรื่องของแต่เราเพณีที่นี่ว่าอันนี้เขาระแวงไงเขากินข้าวเย็นบ้างทำมาอยู่ในศีลในธรรมบ้างอะไรอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ไม่อยากพูดไงเข้าใจไหมมันเป็นประเพณี
ครับ ครับ
เออใช่ใช่
แบบเนี้ย เย็นๆเขาส่งข้าวให้พระกิน
คืองงๆเลยอ่ะพอแบบไปวัดตั้งหากกัน
ก็มาให้ใหม่นะบิณฑบาตเขาบอกว่าตุ๊ไปไหนตุ๊
เข้าแรง
ตุ๊มาทำอะไรอ่ะ อุ้มบาตรบิณฑบาตเขายังไม่รู้จักเลยสมัยก่อนตุ๊ตุ๊ตุ๊อะไรอย่างเขาไม่เข้าใจเออเขาอีกแบบหนึ่งเข้าใจอยู่แต่นี้ไม่อยากพูดเรื่องของพระไงตอนนี้ว่าอันนี้พอเราอยู่นี่เขาก็เลยไม่ค่อยอยากให้อยู่แล้วก่อนพระภาคกลางมาภาคเหนือยากมาก
อืม อ๋อเขาไม่เข้าใจว่าพระต้องบิณฑบาต ครับ
ท่านมาผ่านได้ท่านนี้ไม่รู้ทางโยมไม่รู้หรอกฝ่ายพระจะรู้
อืม
อืม
เขาธุดงค์มาทางเหนือเขากลัวมันมากพระฝ่ายปกครองอ่ะ
อืมอาจารย์อาจารย์บวชที่วัดไหนครับ
มาบวชทางปราจีนอ่ะมาอยู่ที่
เป็นสาย
สายธรรมยุทธ์
ธรรมยุทธ์นะครับ
มาบวชนนแล้วก็เลยมันมีเหตุไงเราอยากจะมาอยู่ทางเนี้ยขึ้นทางเหนือตั้งใจจะนานแล้ว
ครับ
ก็เลยขึ้นมาอยู่ทางเหนือแล้วจะเข้าไปอยู่ชาวคงชาวเขาตามป่าอะไรเงี้ยตั้งใจ
อืม
ไฟฟ้าอย่าง
อย่างนั้น
อย่างนี้คนคนมาอยู่อาจารย์ก็บวชให้ไม่ได้เขาต้องบวชจากที่
กับบ่มีนะเจ้า
ก็บวชที่อื่นไง
อื่นมาเพราะไม่ไม่มีอุโบสถ
ไม่ ราชอุปัชฌาย์ไง
ครับ
ราชอุปัชฌาย์เพราะว่าอุปัชฌาย์มันต้องแต่งตั้งทั้งโลกมันวุ่นวายไม่เอาหรอก
ครับ
คือคนที่จะมาอยู่เนี่ย มันต้องเขาตั้งใจที่บวชเพื่อมรรคผลนิพพานเข้าใจไหม
ครับ
บวชมาเพื่อละไม่ใช่ว่ามาเอาอะไรไง
ครับ
ตอนนี้ว่าเราเราก็ไม่อยากพูดพูดจะไปว่าไปติเขา
เขาบวชมาเพื่อฝึกตน
เออเราเราพูดไปมากมันจะเหมือนไปติผู้อื่นเขา
ครับ
เราไม่เจนาติเพราะว่าวัฒนธรรมอะไรต่างก็เปลี่ยนไปไงยุคนี้ก็ดูแค่กฐินแค่งานอะไรต่างเปลี่ยนไปหมดละ
ครับ
วิถีชีวิตไปหมดละ
ครับ
มันก็เป็นวิถีธรรมดาไงทีนี้ว่า เราจะอยู่แบบครูบาอาจารย์ที่สอนเรามาเนี่ยมันถึงว่ามีพระทั้งน้อยไง
ครับ
เราอยากมีไม่ใช่ไม่อยากมีแต่พระที่อยู่แบบนี้มันอยู่ยาก
อืม แล้วตั้งแต่ปีสามหนึ่งเนี่ยมีพระสงฆ์
เมื่อก่อนมีพระเยอะเมื่อก่อนเยอะอยู่
มีมีช่วงที่เยอะ
ห้าองค์เจ็ดองค์มีเยอะอยู่
มีช่วงที่เยอะ
พอช่วงหลังอยู่ด้วยกันนานๆเขาก็บางคนเขาก็ นานๆเขาก็กลับบ้านมาไปสร้างสำนักบ้างอะไรไงแต่คนใหม่ก็ไม่ค่อยมีไง
อืม อืมแล้ว
คนใหม่ที่จะร่วมอุดมการณ์ไม่ค่อยมี
แล้วอย่างอย่างอย่างประวัติที่นี่อาจารย์พอทราบไหมว่ามันเก่าแค่ไหน
ที่จะเป็นเขา
มันมันมันลายซับซ้อนมากแต่พูดกันก็พูดยากเพราะว่ารู้อยู่แต่พูดยากเพราะไม่ได้จารึกไว้ไง
ครับ
มันรู้ในส่วนที่
ไม่เอาเอาผมเล่าผมฟังจากพระอาจารย์
โอ้มันมันมันซับซ้อนเยอะมันเป็นเมืองเก่าอะไรต่างๆที่นี่มันศักดิ์สิทธิ์มากก่อนเขาถึงไม่กล้ามาอยู่เขากลัวไง
อืม ครับ
เพราะอยู่เนี่ยก่อนพระธุดงค์มาบางสายขโมงเขมรมาอยู่เนี่ยมาขึ้นมาทำใช้วิชาเนี่ย แกว่งกดกลางวันเลยนะผีหลอกกลางวัน
อืมเพราะว่าของเดิมเขาไม่ชอบ
เพราะว่า เพราะเขาไม่ชอบไง
เขาชอบให้คนมาปฏิบัติ
แต่ถ้าเราไปบัติเรามาไม่มีปัญหาเพราะอะไรเพราะเราไปบัติเพื่อเขารู้ไงว่าบัติธรรมมันมีหลายแบบ
อืม
บางคนในบัติธรรมเพื่อยงคงกระพันวิชาอาคมอะไร
ครับ
แต่เราไม่เอาไง เราทิ้งทั้งหมด
ถ้าเราปฏิบัติดีเขาก็โมทนา
ไปบัติทีเนี่ยเขาปฏิบัติเพื่อละไม่มีอยู่ไหนก็อยู่ได้
ครับ
แรงแค่ไหนก็อยู่ได้เขาเขาไม่รังเกียจเหมือนกับว่าถ้าเปรียบเทียบทางโลกนะ
ครับ
เราไปดีหาคนอื่นเขาเนี่ยเขาจะรังเกียจเราทำไม
ครับ
แต่พวกใช้วิชาอาคมมันเหมือนไปท้าตีท้าต่อยเขา
ไปข่มเขานะ
ไปข่มเขา
ไปเก๋าใส่เขาเนาะ
อ่าเขาก็เอามันธรรมดาแบบนั้นอยู่ไหนเหมือนกันเนี่ยมาธุดงค์ไปไหนเนี่ยไม่ต้องใช้อะไรใช้พุทธคุณธรรมดาไปโดยเมตตาไปโดยธรรมดา ไปไหนก็ไม่เห็นมีอะไร
ครับ
วิญญาณก็ไม่น่ากลัว เพราะเราเป็นมิตรไง
ครับ
เราไปหาใครเหมือนไปบ้านไหนเราไปมิตรเขาน่ะเขาเกลียดเราเดี๋ยวเขาก็ดี
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราไปนักเลงใส่เขาอะเปรียบเทียบนี้ดีกว่า
ครับ
ก็แบบนั้นแหละการปฏิบัติธรรมก็แบบนี้ไงปฏิบัติธรรมวัฒนธรรมเนี่ยเพื่อหาทางละเนี่ย ไปไหนก็ไม่น่ากลัวหรอกแต่พระยุคนี้ที่เขาปฏิบัติกันส่วนใหญ่มันใช้วิชามั่งใช้กสิณมั่งจะไปเพ่งใส่กันมั่งอะไร
เล่นฤทธิ์กันเนาะ
เล่นฤทธิ์กันไง
ครับแล้วอย่างนี้มีโยมมาขอนั่งสมาธิปฏิบัติอะไรอย่างนี้ไหมครับสิบยี่สิบปีผ่านมามีใครเข้า
มันก็มีบ้างแต่มีส่วนน้อยไงทางภาคเหนือมันเขา
ครับ
ส่วนใหญ่ถ้าเขามีแล้วเขามีครูบาอาจารย์บางคนไม่มีเขาตามประเพณีอย่างเดียวไง
ครับ
ก็เหมือนปอยอยู่ตามประเพณีใช่ไหม
ก็ไหลไปตามประเพณี
อ่าตามประเพณีแต่ว่าคนที่จะมีส่วนก็มีมีบ้างเล็กน้อยที่ว่าที่สนใจปฏิบัติเท่านั้น สนใจปฏิบัติแล้วก็คุยแล้วก็พูดไม่สนใจแล้วก็เฉยๆแล้วก็ทำบุญธรรมดา
อืม
คือว่าหลวงก่อนพยายามทุ่มเทนะใหม่ใหม่เนี่ยเอามาทุ่มเททำ พัฒนาแล้วก็ทำสะพงสะพานแล้วก็ชุดขาวยังมีเตรียมไว้เลย
ใช่สะพานแต่ก่อนไม่ใช่อันนี้นะ
พานมาทำไหมนะถนนหนทางมาทำขึ้นหมดนะ
อืมก็ได้แรง
แต่ว่า
ทำสะพาน
ศรัทธาของญาติโยม
ราชแทงเนี่ยก็ศรัทธาจากทางกรุงเทพฝั่งทางที่ลูกศิษย์เปียวศิษย์มาไงเพราะบ้านบ้านร้องหรือเปล่าก็ยังไม่มีอะไรใช่ไหมมี
ครับ
รถบัสมาสมัยก่อน
เกวียนยังไม่มีเลยมีแต่เกวียนเนี่ย
แล้วพระอาจารย์มีสหธรรมิกที่เป็นรุ่นเดียวอาจารย์มามาเยี่ยมมาเยียน
ไม่ค่อยมีอ่ะพอมาไม่ได้พอออกมาแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปยุ่งเลยบ้านจะไม่ได้กลับเลย
ไม่แบบพวกเพื่อนที่บวชที่ปราจีนด้วยกันนี้ไม่หรือว่าแยกกันเลย
ก็ ก็เหลือแยกกันบ้างก็ตายมั่งไม่ค่อยได้อยู่ไม่มีเท่าไหร่เหลือไม่เท่าไหร่แล้ว
อืม
เขาต่างคนต่างนั้น
ตอนตอนนี้อาจารย์หกสิบเท่าไหร่ครับ
ก็หกสิบกว่าแล้ว
อ๋อ
กว่าแล้วตอนนี้ว่าเพื่อนหนูรู้ก็ตายกันบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ
ตอนหลังมาไม่ค่อยได้ยุ่งกับใครไงวงการพระสงฆ์
อันนี้อาจารย์ดำรงตำแหน่งประธานสงฆ์
อยู่คนเดียว ก็แบบนั้นแหละ
แล้วก็มี
ก็มีพระอยู่ที่นี่สามรูป
พระหนุ่ม
พระก็แก่หมดแล้วตอนเนี้ย
เอาเหรอ
เขาไม่หนุ่ม
หนุ่มห้าสิบกว่าหมดเลยไม่มีต่ำกว่านี้เลย
ไม่มีมี
เพราะคนหนุ่มไม่มีไง เพราะคนจะบวชที่มาตั้งมั่นนี่ไม่ค่อย
อย่างนี้มีโยมอยู่ด้วยไหมครับที่นี่
ไม่มีแล้วก็มีโยมก็มี
ยังไม่มี มีไปไปมามา
ไปมาอยู่โยมหนูก็มาทุกวันมาสายอันเหลือน้อยบิณฑบาตเหลือไม่กี่คนหรอก
มีแม่หนู
โอ้ยอาจารย์ก็เดินลงเลย
ก็ลงไปก็บิณฑบาตบ้านร้ององค์หนึ่งโน่นองค์แต่บ้านเราก็ใส่เป็นหลักอยู่นะ
อืม
ห้าบาทหกบาทกันนั่นแหละก็อยู่ได้
อ๋อ
ตั้งแต่หกโมงแล้วเรายังไม่ตื่นเลยหกโมงครึ่ง
เขาใส่ ประมาณนั้นแหละแต่ว่านี่แบบเนี้ยก็อยู่ไม่ได้อะไรเราว่าการปฏิบัติมันพูดยากเพราะว่าจะไปโทษใครก็ไม่ได้แล้วบิณฑบาตก็เดินไปใครก็ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่
อืม ครับ
มันอยู่ที่บุญไม่ได้ไปไม่ได้ไปบังคับไง
ครับ
เราถึงถามปอยได้เลยที่นี่แล้วไม่ได้อะไรไม่บังคับใคร
เป็นวิถีของผู้ขอ
แต่ มาเราไม่ได้ขอ เราไม่ใช่พระไม่ใช่ขอทานไง พระคือเดินออกบวชใครจะใส่ก็ช่างไม่ใส่ก็ช่าง
ครับ
ไม่ใช่ไปเรี่ยไรไปขอโน่นนี่ไม่เอาแต่ก็อยู่ได้ไม่เห็นอดเลย
อืม
ครับ
ก็กล้าพูดแล้วว่าครูบาอาจารย์มาเคยสอนว่า
แต่แล้ว
ตราบใดที่มีเทวบุตรเทวดายังมาเกิดเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยถ้าเราอยู่ใน ศีลวิปัญญาเนี่ยไม่อดตายหรอก
ครับ
แต่ถ้าไม่มีใครใส่ก็อดให้มันตายไปเลย ก็กินไปบงใบไม้ตายไปก็ได้ก็ไม่จำเป็น เพราะเราตั้งใจมาทางนี้แล้วเราไม่ใช่ว่าเอาอะไร
ครับ
เด็กจะทำอะไรมีตังก็ทำไปเนี่ยก็สร้างไปที่ไม่ได้อะไรทำเล็กน้อยแบบนี้พออยู่พออาศัยเมื่อก่อนพระเยอะนะก็มีพระหกเจ็ดองค์แล้วก็มีชีด้วย
ครับ
ก็ช่วงหลังก็เลยชีไม่มี <coughs> มีมีดูแล้ว มีตัวอย่างอยู่สองสามคนตรงก่อนนะตอนนี้ว่าการปฏิบัติที่เนี่ย ถ้ามีชีมาต้องเข้มจริงๆถ้าไม่เข้มก็อยู่ยาก
จะคุมมันยากนะครับ
มันมันอยู่ยาก ก็ต้องทดลองแล้วสองคนต่อไปมาก็ดีอยู่ถึงเวลาก็ถึงเวลามันก็อยู่ไม่ได้ก็ก็ไป
ครับ
ตอนนี้ก็เลยไม่เอาชีไงเลิกเอาชีก็ได้ว่าแต่จะเอาผู้ที่บัตรนุ่งขาวได้อยู่ชั่วคราวส่งเสริมไง
อืม
ส่งเสริมเฉพาะคนที่อยากจะปฏิบัติ
อืม
มันก็เลยอยู่เงียบๆไปแบบนี้แหละ กิจกรรมต่างๆมาก็ไม่มีทำกิจทางสงฆ์อย่างเดียว
อืม
ก็ประมาณนี้
สามสิบปี
ก็คือไม่ไม่ได้ไม่ได้เราเพราะว่าเราเข้าใจนะทางล่างเขาพออย่างน้อยก็ปฏิบัติไปตามเขาก็เหมือนภาคกลางก็เหมือนกันแหละ ก็วัดก็ตามประเพณีกันมากกว่าทุกวันนี้
ทุกวันนี้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงดี
ก็ก็ก็ดีพร้อมควรนะตามควรแต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงหลังฉีดเข็มสามเนี่ย
อ๋อ
วัคซีนเข็มสามเนี่ยอ่อนไปเยอะเลย
อ๋อ
คือเราเปี้ยเลย
เออเมื่อก่อนแข็งแรงพอเจ็บเส้นเจ็บอะไรพอเจ็บมันจะเป็นหนักเลย ตอนนั้นรู้สึกไม่ค่อยดีแต่ก็ลุงก่อนเดินขึ้นเขามาทำเองทำงานเนี่ยก็เหมือนไฟเนี่ยวัดมาทำคนเดียวทั้งหมดอะทุกอย่างทำเองหมด
อืม โอ้ ทำไมตำรวจเก่งจัง
ก็มาเป็นตอนเป็นพระนะไม่ใช่ตำรวจเก่งแล้วตอนเป็นตำรวจไม่เคยทำมาพวกนี้เลย
แต่ว่า
แต่พอเป็นพระนะต้องทำต้องทำให้เป็นไงเพราะว่าอย่าลืมว่าทุนเราน้อยบางอย่างเราทำอะไรเองได้ต้องทำเอง
ต้องต้องดูแลให้เรียบร้อย ครับ
เหมือนน้ำไฟนะทำเองก็ทำก็เรียนรู้เอา
ครับ
เนี่ยแต่ก่อนทำแท้งอยู่ข้างล่างโน่นน้ำ
หลังใหม่ ก็ทำหมด
อืมแท้งน้ำนะ
ดูดน้ำขึ้นมาอยู่ข้างล่าง
มาทำเองหมดอะที่เนี่ยนอกจากบางอย่างที่ทำไม่ได้ก็จ้างเขาไง
ตรงสามแยก
ครับ
เพราะเราอย่าลืมเรางบเราน้อยเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ทุนเราน้อยถ้าเกิดเรา เราต้องจ้างอย่างเดียวเราจะมันก็ไม่ค่อยมีไงอะไรทำได้เราก็ประหยัดเนี่ยประมาณนั้น
ครับพึ่งตนเองนะครับ
เพิ่งตนเองต้องช่วยให้เป็นเมื่อก่อนเนี่ยก่อปูนก่ออะไรไม่เป็นไว้เป็นพระนี่เป็นทุกอย่าง เพราะเป็นทางโลกเราก็ไม่ได้ทำไง
ครับ
แต่แค่สู้รบอย่างเดียวพอตำรวจมาก็ไม่เคยไปทำเป็นตำรวจแบบเนี้ยตามปงตามป้อมไม่เคยนะเป็นตรงนี้แค่ไม่จ้างให้เป็นก็ไม่เอานะ
เออนี่เพื่อนตำรวจเขารู้ไหมเนี่ยว่าอยู่ตรงนี้เนี่ย
ก็รู้อยู่อยู่อยู่แต่มันอยู่ใต้ไงพอมาอยู่ใต้มันก็เลยอยู่มันคนละภาคมันเลยไกลแต่มาอยู่ใต้สบายเพื่อนเยอะรุ่นเดียวกันเนี่ย
รู้บ้าง อืม ครับ
แต่นี้ก็เสียหมดแล้วเป็นผู้ใหญ่เยอะอยู่
อืม
พันเอกพันโทอะไรเยอะอยู่ ตอนนี้ว่าแต่อยู่ตชดไง
ครับ
ตอนนี้ว่าเราเราอยู่ใต้ทำงานอยู่ใต้เสร็จแล้วบวชอยู่เหนือ
อืม
มันก็เหมือนขาดเลยไงมันไกลเกิน
ข้อดีก็คือไม่ต้องรู้จักใครพึ่งตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่รู้จักใคร ไม่ใช่ ถ้าจะอยู่ทางใต้เนี่ยหรืออยู่นั่นเรียกมาใช้ได้ไม่ต้อง มันหมายความว่าไม่ใช่ว่ามาศรัทธานะความเป็นเพื่อนไง
มันมันกลายเป็นเรื่องอื่นไป
เออความเป็นเพื่อนเนี่ยทางใต้สบายมากเพราะว่าตชดเหมือนไม่เหมือนตำรวจอื่นนะเขาจะรักกันมาก
ครับ โอ้เขาอยู่กินด้วยกันนะ
เขาอยู่เขารักด้วยกัน
ไม่ใช่ว่าเลิกงานตอกบัตรหนีกัน
อ่า ไปตำรวจภูธรเราก็ไม่เป็นเราก็ไม่เคยทำงานไม่เป็น
ครับ
มันเราเคยอยู่ในรบมาทำงานแบบนักรบแล้วก็รักกันแบบนี้
โอ้งั้นขึ้นป่านี่เรื่องสบายแล้วตชด
ก็ก็ก็ชิน ก็ถึงไม่กลัวไง
ครับ
บางทีเขามาหาเรื่องอยู่เนี่ยแต่โยมดีนะทั้งเนี้ยทั้งเหนือดีแต่ว่าพระไงหาเป็นนู่นเป็นนี่อะไร
ครับ
หาเรื่องทุกอย่างแล้วก็ทนอยู่ให้ดูไง
ครับ
ว่าเราไม่ได้หาไม่ได้มาเอาอะไร
ครับ
เขาว่าเป็นคอมมิวนิสต์เราในปราบคอมมิวนิสต์ไปซ้ำสมัยก่อนคอมเยอะแยะภาคใต้
ครับ
แถวยะลาเบตงสะเดามาอยู่เนี่ย ตอนนี้ว่า
อืม
<coughs> เรามาอยู่ชั่วคราวพอบวช ลาบวชพรรษาเราเลยออกเลยไง
อืม
พอมาเจอครูบาอาจารย์ ก็ไม่ได้ตั้งใจอยากคิดเป็นพระหรอก ถ้าคิดเป็นพระมันมันก่อนไม่ได้ชอบเป็นพระ
แล้วพระอาจารย์ไม่ติดต่อครอบครัวอาจารย์เลย
ก็ พ่อแม่ก็เสียแล้วไงก็ไม่ตอนนี้ครอบครัวไม่มี
ครับ พี่น้องลูกหลาน
ไม่เมียก็ไม่มีลูกก็ไม่มี
โอ้
ไม่มีอะไรก็ไม่นั่นมีแต่พี่น้องมา
เพราะว่าเตรียมเตรียมมาหลายชาติแล้วทั้งนั้น เพื่อจะถึงจุดนี้ครับ
<laughs> ไม่ใช่หรอก มันเป็นเหตุเฉยๆจริงๆไม่ใช่อยากจะเป็นพระนะ
ผมว่าเหตุปัจจัยมันเตรียมมาเยอะครับ
เหตุปัจจัยมันถึงเวลาไงมันถึงเวลานะ
ครับ
เพราะอาตมาฟังธรรมแค่สิบวันน่ะจิตมันเปลี่ยนเลยนะ
ฟังของใครครับ
ของหลวงปู่ชมอยู่ประจินน่ะปกติมาจะบวชยาว
หลวงปู่ชม
หลวงปู่ชมอนาคโน
จดไว้
ท่านจะสอนเรื่องมรรคผลนิพพานไง
ครับ
แต่ที่ท่านเสียแล้วแต่ธรรมะใน ยูทูบ มีไปดูเหอะฟัง
มีอยู่แล้วเดี๋ยวผมตามฟังเดี๋ยวผมมาอยู่ด้วย
ฮะ
แล้วผมฟังเข้าหู เข้าใจเข้าจิต หลวงปู่ชมอะไรนะครับ
คนเรามันไม่ อนังคโน
อะนังเขียนไงครับ
อนังคโน
อะนังคะ
นะเขียนตรงๆก็ได้อนังคโนเขียนภาษาไทยก็ได้
อืมวัดอะไรครับ
วัดเขานันทาพาสุภาพตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นทุ่งยาวแล้วก็นักสงฆ์เหมือนกัน
วัดเขานันทา
วัดเขานันทาพาสุภาพหรือวัดทุ่งยาว
พาสุภาพ
หรือวัดทุ่งยาวก็ได้
จดไว้ก่อนจดไว้ก่อน
อย่าไปฟังใช่ไหม
พอหลวงปู่ท่านพูดธรรมะจริงเราเราลาราชการบวชสามเดือนนะไม่ได้คิดว่าจะบวชยาวหรอก
เออ อืม
อืม
แต่มันถึงว่าแต่เราจะแต่งงานไงก็บวชกะว่า
โอ้
พอบวชเสร็จพอบวชเสร็จจะไปแต่งงานไงเพราะเราถือว่าบวชเราถือภาคกลางถือว่าบวชให้พ่อแม่ก่อนไง
พลิกเลย ครับ ใช่ครับ
ถึงจะแต่งงาน
ใช่
ตอนนี้พอถึงเวลาแล้วบวช สักสามเดือนเบิร์นฟังท่านพูดสามสิบวันเนี่ยมันเห็นตามหมดเลย
ครับ
มันเหมือนถูกจิตบอกว่า เรารับราชการเราทำความดีทั้งโลกเนี่ยถือว่าทำความดีมากเราก็มาตั้งใจทำเพื่อชาติบ้านเมืองนะแต่ว่า
ครับ
เรามาดูแล้วความดีแค่เนี้ยมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยมันให้แต่คนอื่นไงมันไม่ให้เป็นความดีของจิตไง
อืม คือมันดีแต่ความคุ้มค่ามันต่างกันเยอะ
มันไม่มี พอมันอยู่กับท่านสิบวันนะที่ว่ายี่สิบกว่าปีเนี่ยถ้าอยู่ทั้งโลกมาเนี่ยอยู่สิบกว่าวันได้ประโยชน์กว่าเยอะเลย
อืม
ชีวิตเราไร้สาระทั้งโลกเลย
ครับ
พอเห็นได้
รักโลภโกรธหลงโลกธรรมแปดเต็มไปหมด
มันมันเราทำเราตั้งใจว่าเป็นคนดีก็ตาม มันทำให้สังขารมันทำให้กับโลกนะ เหมือนเป็นการที่ดีทำเพื่อชาติบ้านเมืองแต่ก็ทำให้โลกนะ
ครับ
เราไม่เคยทำให้จิตวิญญาณเราไงเข้าใจไหมจิตวิญญาณเราไม่เคยทำให้เลยไง
อืม คือเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวแต่ไม่เลี้ยงใจ
เลี้ยงแต่ไม่ได้เลี้ยงใจเราไม่รู้จักเรื่องเลยวิถีชีวิตไง
ครับ
ที่จะหลังความตายเป็นยังไงอะไรยังไงเราไม่เคยได้สนใจเลยไงเข้าใจไหม
อืม
เนี่ยประมาณนั้นเรามาเห็นความจริงตรงนี้
พอฟังหลวงปู่เขาเทศน์ก็ก็
ท่านพูดธรรมดาแหละพูดให้ฟังถึงเหตุปัจจัยความจริงอะไรต่างๆเออนรกสวรรค์นิพพานมีจริงอะไรต่างๆท่านสอนธรรมดาเนี่ยนะ
ครับ
แต่ว่าถึงเวลามันจะเห็นตามมาว่าเออมันมีจริงนะเทวดาเป็นยังไงโลกสวรรค์เป็นยังไงแล้วมันมีเราจะเห็นเข้าใจตามหมด มันเป็นเองอะ
ครับ
จิตมันเปลี่ยนจิตเปลี่ยนปุ๊บเราก็เลยออกไม่ได้ก็เลยลาออก
อืม
ความหมายคือตรงนี้
อืม
เพราะมันถึงเวลามากกว่าปกติมาไม่เคยคิดจะเป็นพระนะ
ครับ
เพราะเราลงก่อนเรียนมาก็อยู่วัดมานะเห็นพระแล้วไม่อยากเป็นเลยไม่จะเป็นทำไมพระ มันเปิดประโยชน์อะไรถึงว่า
ยังไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจไง
ครับ
แล้วอย่างนึงก็ถึงเวลาก็สวดมนต์ให้เก่งไปกิจนิมนต์รับเขาสวดมนต์
ก็ไปเจอประสบการณ์พระแบบประเพณี
เช้าสวดมนต์เย็น มันไม่ใช่ก็พระก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะพระเขาเคยพูดถึงนิพพานไหมพูดถึงการหลุดพ้นไหมเกิดการพิจารณาใจไหมเขาเข้าใจเรื่องบุญไหมทำบุญยังไงเป็นประโยชน์ทำบุญแบบไหนไม่มีประโยชน์ แล้วมีแต่ประเพณีอย่างเดียว เราไม่เห็นเกิดประโยชน์
เป็นวัดสวด วัดเสก
เออไม่รู้ว่าแล้วแล้วแต่มันก็เป็นอย่างนั้นแหละจะเป็นอะไรก็ไม่สติเขาหรอกแต่ว่าเราเห็นแบบนั้นไง
วัดสร้าง
เราถึงไม่อยากจะเป็นไง มันไม่เห็นพระคุณค่าของการทำแบบนั้นเข้าใจไหมเนี่ยอย่างดีก็ไปสวดอ่าถึงเวลาสวดเก่งๆนะ
นะครับ
แล้วก็ไปกินนิมนต์เขาแล้วก็มีเงินก็สะสมไว้
ก็สวดเก่งๆวัดสวดดิ
อ่าทางสวดมายังสวดไม่เก่งถึงวันที่ตั้งสามสิบสี่สามสิบกว่าพรรษา
บางวัดก็เสกเก่ง
มาก็ไม่ไม่เก่งสักอย่าง
บางวัดก็สร้าง
นั่นแหละ มันก็อีกเรื่องหนึ่งไม่ว่ากันแต่เพียงว่า จะสร้างก็สร้างทำประโยชน์ในศาสนาไม่เป็นไรแต่ว่าจุดหมายปลายทางของของเราคือจิตใจเนี่ยสอนถึงคนจิตใจว่าสอนถึงการไปไหว้สอนถึงนิพพานไหมพระเจ้าสอนว่าหลักธรรมของพระเจ้าสอนให้พ้นทุกข์นะ
ครับ
เขาไม่ได้เรื่องการพ้นทุกข์นะ
แต่
เขาเน้นให้อยู่กับโลกไง
บางวัดเขาก็สอน
ก็มันมีมันมีน้อยไง
ครับ
ทั่วไปดิเราพูดถึงภาพรวมทั่วไป
อืม
สอนให้สร้างวัดในใจคน
ก็แล้วแต่จะเรียกไงก็ได้ สร้างว่าในใจหรือสร้างอะไรก็ได้ถือว่าเขาเรียกว่าสร้างจิตวิญญาณไง
หมดแล้ว
ให้เห็นตรงนั้น
ครับ
มันมีส่วนนี้มันน้อยไง มันมีแต่
เนี่ยให้
ที่โลกโลกเราเห็นแล้วก็ไม่อยาก
ให้
แต่พอมาเจอเงี้ยเออก็เลยเราก็เลย
ซื้อ
เกิดศรัทธาไง จิตมันเปลี่ยนถึงเวลานะคนเราอ่ะเขาบอกกันมาไม่ชวนใครบวชหรอกแล้วมันโยมกันปฏิบัติทำไปไม่จำเป็นต้องบวชไม่จำเป็นนะ
ครับ
ไม่จำเป็นต้องบวชจะถึงเวลามันออกเอง
ครับ
ถ้าถึงกาลเวลาหนึ่งมันออกเองมันเบื่อไม่ใช่เบื่อหน่ายเพราะรังเกียจโลกนะถ้ารังเกียจโลกอย่าบวช
อืม
ถ้ารังเกียจเบื่อทางโลกก็เบื่อเห็นรังเกียจโอ้โลกนี่น่าต้านน่าเกลียดไม่พอใจอย่าบวช
ไม่ดีเหมือนกัน
อยู่ไม่ได้เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็
อ๋อพอพอมาอยู่จริงจะอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้ มันต้องเห็นว่าเราอิ่มกับมันเห็นความจริงไม่ได้รังเกียจเขานะ
ครับ
แต่เห็นความจริงว่าโลกเป็นอย่างเนี้ยถึงจะดีไม่ดีก็เป็นโลกแบบนั้นแต่โลกที่ดีของเราคืออะไร
อ๋อไม่ชอบไม่ชัง
ไม่ชอบไม่ชัง
แต่เราเข้าใจเขา
ถ้าเราเนกาทีฟเข้ามาอะไรเนี่ยเรามาอยู่วัดก็ยิ่งกว่านั้นอีกวงการพระสงฆ์ยิ่งหนักกว่านี้อีก
อืม
หนักกว่าหนักกว่าวงการนั้นอีก พระสงฆ์ภาพรวมมันจะบอกให้
โอ้
ทางโยมเนี่ยพูดง่ายในพลเราตบเท้าเขาหาได้ เป็นชั้นประทวนชั้นผู้น้อยก็ตบเท้าเขาหาได้แต่พระผู้ใหญ่ตบเท้าเขาเราเข้าไปกราบหายากที่สุด เจ้าขุนมุนนายยิ่งกว่าระบบนั้นอีก จะรู้ว่ายากยิ่งกว่าทางโลกอีก
อืม
อันนี้ไงพระนี่ไงเขาบอกว่าก็ให้ยศพระไง
อืม
พระก็ติดยศไง
ใช่ใช่ใช่
อย่าลืมนะยศทหารยศตำรวจยังถือว่ายศเป็นธรรมดาของยศทางโลกแต่ยศพระเนี่ยอย่าลืมบวชมาตาลูกตาสีตาสาบวชมาแต่หนุ่มเนี่ยมีแต่คนกราบมีแต่คนไหว้พอยศมันใหญ่หมด
ครับ
แค่หน้าห้องยังเข้าไม่ถึงแล้ว
ครับ
ในพลตบเท้าถึงได้นะ แต่พระนี่ยากนะ
กิเลสมันโตในใจพระแล้ว
กิเลสมันโตในใจแต่พระที่ดีก็มีเยอะอยู่แต่พระส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
งั้นจะเอายศทำไมอ่ะ เอาเพื่ออะไร
ของปลอมครับ
อ่าเขาเอากันนะทุกวันนี้เสียเงินก็เอาเพราะมียศแล้วเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งโยมก็หาเนี่ยพระครูเจ้าคุณเขาจะนอบน้อมแต่พระธรรมดามันก็ธรรมดา
ครับ
ก็โลกเป็นอย่างนั้นไงไม่ได้ติเพียงแต่ว่านี่มันพระเรามันเข้ากระแสโลกไป มันถึงว่าเราถึงยังอยู่เย็นแบบนี้
ครับ
เพราะเราเรามองอีกมุมหนึ่งไงแต่ไม่ได้ต้านนะไม่รังเกียจเข้าใจอยู่อยู่ด้วยความเข้าใจ
ครับ
แต่ไม่เอาอย่างเขา เข้าใจไหม
อืม
ถ้าไปต้านเขาเกลียดเขา ก็ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ได้พระจะกินเหล้าเมายาจะทำอะไรก็เรื่องของพระไม่เคยติเลย
อาจารย์รูปใครอ่ะ
นี่รูปหลวงปู่ชม
อ๋อ ท่านนี้ครับ
นี่องค์นี้
แล้วอีกท่านหนึ่งครับ
ใหญ่ องค์องค์นี้เหมือนกันนี่รูปวิญญาณท่านท่านมีฤทธิ์เยอะหลวงปู่แต่ท่านไม่สอนเรื่องฤทธิ์ท่านบอกฤทธิ์มันแค่หมอดูมันมา
อ๋อ ครับ
ฤทธิ์มันแค่หมอดู
อืมวิชาพื้นๆนะ
มันไม่ได้หลุดพ้น มันไม่ใช่หลุดพ้น
ไม่ใช่เอาหลุดพ้น
พอขนาดเราเหาะได้ยังมีประโยชน์เลย
ครับ
ก็เมื่อก่อนเนี่ยพระเราเหาะได้พระเทวทัตก็เหาะได้ไม่เห็นเลยสุดท้ายก็พ้นกรรมใช่ไหมก็พอถึงเวลาก็ดับ
เอาวิชาหนีกรรมดีกว่าเนาะหนีทุกข์
เออหนีทุกข์อันนี้ที่สุด แต่พูดให้ฟังไม่ต้องนั่นนะอยู่ทั้งโลกแล้วก็มีครอบครัวมีผัวมีเมียก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรอยู่ทั้งโลกศีลห้าแล้วก็ทำความดีไปเตรียมพร้อมทำจิตของเราไป
ครับ
แต่ถึงเวลาหนึ่งเราอิ่มตัวมันก็ถึงเวลาตอนไหนก็ตอนนั้น
ครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นพระจะต้องมาเป็นเป็นพระบางคนมันทำผิดหน้าที่ทุกวันนี้เยอะนะมาสังเกตดูนะ
<laughs>
โยมมันเป็นพระเลยโหติพระมันพระโยมเก่งอะแต่พระกลับไม่ทำหน้าที่พระเป็นโยมไง เอาโยมดูให้ดี
ครับ
สังเกตคนปฏิบัติธรรมทางโยมตอนนี้โอ้โหติพระนะแต่เขาปฏิบัติดีไม่ใช่ไม่ดี
อืม
แต่นี่เขาบอกว่าปฏิบัติอะไรไงไปบัติแล้วคุณไม่ลดละคุณยังเห็นเพ่งเล็งคนอื่นอยู่ใช้ไม่ได้ คุณเก่งแค่ไหนเหาะได้ก็มีประโยชน์
อืม
เพราะคุณยังทำหาเรื่องคนอื่นอยู่ไง
ไม่ได้ตัดชอบตัดชังเนาะ
ท่านไม่ได้ตัดช่อนั่นใช่นั่นแหละเพราะว่าการปฏิบัติธรรมมีสองสาย ถ้าปฏิบัติแล้วเออเราเยือกเย็นขึ้นมองแล้วเห็นคนแล้วเออเห็นธรรมชาติของมนุษย์ว่ามีดีไม่ดีไม่เกิดความไม่รังเกียจเกิดเมตตาใช้ได้ ถ้าเกิดปฏิบัติธรรมแล้วรู้สึกฉันดีกว่าคนอื่นแสดงว่าคุณเพ่งเล็งอะไรคนอื่น
อืม
มันเป็นอย่างนั้นธรรมมีสองสาย
ครับ
ไม่ใช่ยุคไหนก็มีแบบนี้ นะประมาณนี้แหละ
ครับ เดี๋ยว
ทำไป
ผมวันนี้ได้มีโอกาสสนทนาธรรมะ
เออ
สนทนาอาจารย์ด้วยครับ
เอา มีโอกาสก็เนี่ยเนี่ยขึ้นไปถ้าเดินไม่เอาเนี่ยเดินขึ้นไปไหว้พระธาตุข้างบนก็ได้นะ
ครับผม
หรือไม่ก็อะไรแต่รถขึ้นได้ ไป
อ๋อเราขึ้นไปได้
รถขึ้นได้
รถรถขึ้นได้ครับ
ขึ้นได้
เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปเยี่ยมชมกับพระธาตุครับ
เออเออไปไปไปโชคดีไป
เตียวไปก็ได้ค่ะ
มาเดินไปก็ได้
เทียบเทียบไปก็ได้ตามทางก็ได้
ครับผม
เดี๋ยวไปไม่ไกลก็คือรถมันก็นั่งช้านิดนึง
อย่าอย่าไปโดนนะ ถวายแล้ว อย่าไปแตะ
คนภาคกลาง
กราบดีๆลูกคุกเข่าขึ้นมาคุกเข่าขึ้นมา
คนภาคกลางเขาจะมีหลักเยอะเขาจะแบบเนี้ยตรงนั้นตรงนี้อะไรครับข้อวัดเยอะ <laughs> ทางเหนืออีกแบบมาปอยดูสิ
เจ้า
ภาคกลางอีกแบบเราไม่ว่าหรอกมันก็แต่ละเพศแต่ละภาคไงไม่เหมือนกันแต่ทุกอย่างดีหมดเนี่ย
เจ้า เจ้า
อ๋อจ้ะ
โอ้โห
เราได้เก้าอี้แล้วเลยอาจารย์
<coughs> ถ้าถ้าไม่บอกว่าปอยไม่รู้เป็นใครกันเนี่ย ไม่รู้ปิดหน้าหมดเลย
ปิดหน้าปิดตาหมดแล้วเจ้าเดี๋ยวนี้
นี่กองแบบแมสวันนี้ก็มาเห็นคนน้องไม่ได้ใส่กันแล้วมีแมสอยู่
ก็มาปิ๊กมาอู้มามีไผ่ใส่แม่เลยเจ้า
กดสีแดง เออกดไป